เรามีวันที่เริ่มต้นวันที่สิ้นสุดเราอยากจะลองมาคำนวณผลต่างของวันและเวลากันใช่ไหมครับปกติเราก็จะมาเขียนสูตรใช่ไหมนะครับ เอาวันนะครับ สิ้นสุดเนี่ยมาตั้งนะครับ ลบด้วยกับวันเริ่มต้นเนาะเคาะไป อ่าแต่ทุกท่านเคยเจอไหมครับว่าเฮ้ยทำไมบางช่องนะคำนวณได้บางช่องคำนวณไม่ได้มันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ คลิปนี้แอดจะมาอธิบายวิธีการแก้ไขกันอันดับแรกครับ ปัญหาของการที่หาผลต่างของพวกวันที่หรือวันและเวลานะครับเนี่ย หลักๆเนี่ยสาเหตุหลักเลยที่จะเจอนะก็คือเรื่องของการเก็บรูปแบบของวันที่นะครับที่ไม่ถูกต้องนั่นเอง อ่าแล้วถามว่าเฮ้ยแบบเนี้ย วันที่สิบห้าใช่ไหมครับเดือนสามปีหกแปดแล้วกับวันที่สิบหกเดือนสามปีหกแปดเนี่ยมันผิดตรงไหนเหรอใช่ไหมครับหลักๆแล้วต้องบอกก่อนว่าเราต้องดูก่อนครับว่าตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะนะครับมัน setting นะครับวันที่เดือนปีเนี่ยเป็นยังไงนะครับถ้าทุกท่านลองมองนะครับตรงมุมด้านขวาตรงคอมของผมนะนะครับจะเห็นได้ว่า format มันเนี่ยก็คือเป็นเดือนเห็นไหมครับวันที่แล้วก็ปีและปีนะครับเป็นคศด้วย ซึ่งต้องบอกก่อนว่า format ของคอมทุกคนนะครับไม่เหมือนกันนะทุกท่านต้องลองดูว่าเฮ้ยคอมเราเนี่ยมัน format ขึ้นแบบไหนนะครับก็ให้เราเนี่ยเก็บข้อมูลตาม format แบบนั้น วันที่สิบห้านะแล้วก็คั่นด้วยปีสองพันยี่สิบห้านั่นเอง นี่เหมือนกันนะครับก็จะเป็น สาม ทับสิบหกนะครับสองศูนย์สองห้า ตึ๊บเห็นไหมมันก็จะหาได้แล้วว่าผลต่างนะครับของวันที่ตรงนี้คือเท่าไหร่นั่นเองนะครับอันนี้คือหนึ่งวันใช่ไหม ซึ่งเหมือนกันครับถ้าในกรณีที่เรามีเวลามาด้วยนะครับในกรณีอย่างเงี้ยนะครับก็ให้นะ format นี้ค่อนข้างจะตายตัวครับก็คือมีการทิ้งช่องว่างนะครับระหว่างวันที่กับตรงตัวของเวลาไว้ก่อนนะจากนั้นครับให้พิมพ์หน่วยของเวลานะครับเป็นแบบ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะก็คือตั้งแต่ศูนย์ศูนย์จนถึงยี่สิบสี่นะครับนั่นเอง โดยนะครับตรงหลักเนี่ยก็คือชั่วโมงนะครับสอง digit นะนะครับ อันนี้อาจถึงผมใส่เลขศูนย์ไปก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันเป็นเก้านาฬิกาเนาะนาทีสอง digit แล้วก็วินาทีสอง digit นะครับแล้วก็มีตัว colon เห็นไหมครับไปสองจุดเนี่ยคั่นไว้ระหว่างนี้นั่นเองนะครับ อย่างเงี้ยครับมันก็จะคำนวณได้เนาะแต่ถ้าในกรณีที่นะครับเราหาผลต่างของวันและเวลาเนี่ยนะครับที่มันมีเวลามาพ่วงอ่ามาพ่วงด้วยเนี่ยมันจะเป็นหน่วยเวลาของต่อวันนะว่านี่คือมีผลต่างทั้งหมด ศูนย์จุดสาม วันนะครับเป็นต้น แล้วถามว่ามันคือกี่ชั่วโมงล่ะใช่ไหมเพราะอย่างเงี้ยครับมันมองไม่เห็นภาพเนาะ ก็เพียงแค่นะครับเราก็ใช้สูตรตัว hours มาครอบไว้นะครับเพื่อแปลงผลต่างตรงเนี้ยให้เป็นชั่วโมงนั่นเอง อย่างเงี้ยผมก็จะรู้ว่า ผลต่างตรงนี้ครับก็คือมาห่างกันทั้งหมดเก้าชั่วโมงครับตั้งแต่เก้าโมงจนถึงหกโมงเย็นเนาะเป็นต้น นี้บางท่านก็อาจสงสัยนะครับว่าเฮ้ยแล้วถ้าอย่างเงี้ยผมมาตั้งนะครับตัวของข้อมูลวันที่หรือเวลาเนี่ยนะครับเป็นตาม format คอมเราใช่ไหมแล้วถ้าไปเปิดคอมคนอื่นที่ format ไม่เหมือนกันล่ะมีปัญหาไหมใช่ไหมคำตอบคือมีปัญหาครับอ่าเราจะทำไงล่ะใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยผมแนะนำวิธีการเก็บข้อมูลนะครับวันที่อีกแบบหนึ่งนะนะครับที่ สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะก็คือเก็บตาม format แบบนี้ครับ ให้เรานะ เริ่มต้นนะครับตัวของปีก่อนนะครับสี่ digit นะครับ แล้วก็ต้องเป็นปีคศด้วยเนาะสองศูนย์สองห้า เป็นต้นนะครับ คั่นนะครับ ระหว่างตัว ปีเดือนวันเนี่ยนะครับ ด้วยตัวขีดนะครับ จากนั้นก็ให้พิมพ์ตัวของเดือนสอง digit ก็คือ ศูนย์สาม นะครับ สมมติผมพิมพ์ตอนเดือนนี้อ่าวันที่นี้เนาะ แล้วก็ขีดวันที่ สิบห้า นะครับ format ของวันที่จะเป็นแบบนี้นะ ปีนะครับสี่ digit คั่นด้วยตัวขีด เดือนสอง digit คั่นด้วยตัวขีด แล้วก็วันที่สอง digit นะครับ สมมุติอยากพิมพ์เวลาด้วยนะครับ ก็ให้เคาะ space หนึ่งทีนะ แล้วก็อ่าอย่างเช่นตอนนี้ครับคือวันสิบโมงยี่สิบเอ็ดเนาะ ผมก็พิมพ์ว่าสิบโมง ยี่สิบเอ็ด ส่งวินาทีเป็นต้น นี่ การเก็บแบบนี้ครับ ถึงแม้นะครับ ตัวของข้อมูลเนี่ยนะครับ มันจะเหมือนกันนะ กับข้อมูลที่ผมใส่ไป แต่การเก็บแบบเนี้ย ไม่ว่าจะเปิดที่คอมใครก็ตามนะครับ format มีอ่าเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะแก้ปัญหาเรื่องของการแยกนะ เรื่องของวันและเวลาเนี่ยที่แตกต่างกันได้นั่นเอง